กับสวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับ ช่างเสสกล นะครับ เสสกลนคร นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้าๆลูกค้าได้ชมกันนะครับ นี่ก็วันที่ 31 แล้วนะครับ น่าจะประมาณวันที่ นะครับน่าจะไม่เกินวันที่ 7 นี้มั้ง น่าจะได้ส่งครับชุดนี้ วันนี้ก็เซาะร่องครับเซาะร่องก็น่าจะเสร็จนะครับวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ได้3ท้ายเนี่ยครับ ที่ผมเซาะเมื่อวานนี้ก็ได้3ท้าย ครับ อันนี้เป็นชิงชันนะครับ นี่เป็นไม้ชิงชันนะครับ มือสอดลูกค้าถนัดขวาครับเป็นงานรางอลูมิเนียมครับตัวนี้ นะครับ รางอลู นะครับถนัดขวาลูกค้าถนัดขวา หวานเพิ่งได้3ท้ายเอาไว้นี่ก็ แล้วก็ตัวนี้ก็ชิงชันเหมือนกัน ตัวนี้ลูกค้าให้ต่อท้ายยาวๆหน่อยเพราะว่าแกแขนยาว ชิงชันเหมือนกัน นี่เซฟ ปลดเซฟ นะครับ จับขวาเหมือนกันครับลำนี้ จับขวาเหมือนกัน งานจับขวาแล้วก็กำคอล่องนิ้ว ตัวนี้เป็นไม้มงคล พี่เขาส่งไม้มาให้ตัวนี้ มาให้ทำ ไม้มงคลเนี่ยครับ รางอลูตัวนี้ยังไม่ได้ปรับ ยังไม่ได้ตัดตรงท้ายออกนะครับ มันต้องตัดตรงนี้ออกอีกนะครับเพราะว่ามันจะได้เลื่อนขาไกลมาเพราะว่า มันลูกค้าส่งรางมาให้ใส่นะครับ ลูกค้าส่งรางมา มันก็จะเลื่อนมานะครับ แบบนี้ นะครับก็จะได้ตัดประมาณนี้ ตัดออกประมาณนี้นิดนึงนะครับก็จะลงมาพอดี นะครับผม มานี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะลุยต่อครับผม นะครับลุยอีกในทีนี้ก็เป็นเซาะฝังรางไม้ ครับนี่ของลูกค้านะครับเซาะฝังรางไม้นะครับ อ๋อลืมแจ้งนะครับตัว 1,500นะครับสินค้ามาแล้วนะครับกำลังเดินทางมานะครับทีแรกผมว่าเจ้าของจะมาช้านะครับ ตัว 1,500นะครับสินค้ากำลังเดินทางมาเลยนะครับผม กำลังเดินทางมาเลย นะครับ เขาส่งมาให้ผมเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับพี่เขาส่งทางค่ายส่งมาให้นะครับ เอามาให้10กระบอกนะครับ10กระบอกก็ยังมีว่างอยู่นะครับยังมีว่างอยู่เป็นทรงกำคอรางอลูนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ 1,500 บาทนะครับผม กำคอรางอลูลูกดอก1ยาง1สาย PE 1นะครับที่แถมไปให้นะครับตัว 1,500ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาจองได้นะครับ แต่ ถ้าหมด10กระบอกที่ผมสั่งมาใน10กระบอกนี้ก็คือ หมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะว่าสินค้ามันหมดโปรโมชั่นไปแล้วนะครับ มันหมดแค่วันนี้วันสุดท้ายครับผมหมดแค่วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ก็คือ เอาผมสั่งมาเอาตามที่ลูกค้าสั่งจองแค่นั้นนะครับ นี่ก็เป็นมือสอด แบบปกตินะครับอันนี้ นะครับ ตัวนี้จะจับได้ซ้ายขวานะครับตัวนี้จับ นะครับจับได้ซ้ายขวาเลยนะครับจับขวาก็ได้จับซ้ายก็ได้นะครับจับทางไหนก็ได้ จับได้ซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ มัดจำมานะครับผมจะแจ้งลูกค้านะครับ เงื่อนไขที่มัดจำนะครับ เงื่อนไขที่มัดจำแล้ว เงื่อนไขที่มัดจำก็คือมันจะเป็นแบบว่า นะครับ ถ้าลูกค้านะครับ เงินมัดจำมาสมมติลูกค้าถ้าลูกค้าอยากจะยกเลิกนะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะยกเลิกนี่เงินมัดจำไม่ได้คืนนะครับผมแจ้งลูกค้าก่อนเลย นะครับถ้าผมบอกให้ลูกค้ามัดจำไว้สั่งทำเนาะเพราะว่ากันที่ลูกค้า ไม่รับสินค้านะครับ ก็คือถ้ามัดจำไว้แสดงว่าลูกค้าก็จะเอาแน่นอน 100% นะครับ แต่ถ้าลูกค้ายกเลิกนะครับมัดจำ500 บาทผมไม่ได้คืนนะครับ แจ้งลูกค้าไว้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามัดจำมาสมมติ ลูกค้ามัดจำมา 1,500 นะครับ ผมบอก500ลูกค้าโอนมาเลย 1,500 มัดจำไว้นะครับ ผมก็หัก500นะครับคืน 1,000 บาทนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับธรรมเนียมของมันนะครับ ก็คือตามปกติผมจะหักมัดจำไว้500 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งงานเนาะ จะมัดจำไว้500 บาทถ้าลูกค้าโอนมา 1,500 หรือโอนมา 3,500 แบบนี้โอนมา 3,500 นะครับถ้าลูกค้ายกเลิก ผมก็คืนกลับไป 3,000 นะครับ ผมก็หัก500นะครับ ค่ามัดจำนะครับตัวนี้ แจ้งลูกค้าตามนี้นะครับนะ ถ้าลูกค้าอยากยกเลิกนะครับ ไม่พร้อมนะครับก็สามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนเป็น2 เดือน3 เดือนแบบนี้ได้นะครับ ถ้าถึงคิวปุ๊บนะครับสามารถเลื่อนได้นะครับพี่ผมขออีกประมาณ 3-4 เดือนหรือ5 เดือนแบบนี้ครับค่อยรับของ หรือค่อยให้ผมทำแบบนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาอัปเดตกำลังเซาะร่องลุยเลยนะครับ ลุยให้พี่ๆนะอยู่เดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันล่าช้านะครับงานเดี๋ยวผมลุยต่อเลยเหลือแค่นี้แล้วครับ วันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะ ครับผมใช้แท่นนี่ครับเซาะร่องนะครับ แท่นเราเตอร์เซาะนะครับ ขอบคุณพี่ๆนะนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม คลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ไม่เข้าใจอะไรก็ ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ มีว่างอยู่ 4-5 กระบอกนี่แหละครับ แต่เป็นรางอลูมิเนียมนะครับผมทำไว้เก็บไว้ในผมจะทำเก็บไว้ในร้านเนาะ ก็จะมีนี่ครับ มีกำคอลองนิ้ว กำคอหลังอาน แล้วก็ทรงกำคอนะครับแล้วก็ กำคอลองนิ้วทรงปืนศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ 3-4 อัน 3-4 ลำ 4-5 ลำ 3 4 5 5 ทั้งยกยิง ผมจะใส่รางตัวใหม่เนี่ยนะครับผมว่าจะไว้ใช้นะครับมันเบา ผมใส่ยางแค่เส้น2 เส้นนะครับแค่นี้ นะครับ เป็นรางอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับที่ว่างนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ